ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกจะมีจุดจากการที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์จากการที่ถูกราหูครอบงำมาตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งได้สักทีนะครับเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกจะมีจุดพลิกผันเกิดขึ้นในชีวิตนั่นเองครับเป็นจุดที่จะทำให้มีการพลิกผันที่สำคัญเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีและเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับของชีวิตในหลายๆสิ่งและหลายๆอย่างเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสิ่งที่ไม่ดีจะออกไปจากชีวิตของคุณนะครับและใครนะครับเจอคู่ไม่ดีก็จะหลุดพ้นจากคนที่ไม่ดีเช่นเดียวกันและได้เริ่มต้นใหม่ๆจากคนที่ดีเข้ามาชดเชยคนที่ดีเข้ามาทดแทนใครที่มีการงานที่แย่ก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทำให้ในปีนี้นะครับจึงเรียกได้ว่าเป็นปีที่ดีมากและก็เป็นปีที่จะเอาของไม่ดีออกไปจากชีวิตและนำของที่ดีกว่าเข้ามาสู่ชีวิตใหม่ของคุณนั่นเองครับจึงถือว่านะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สำหรับชาวราศีพิจิกใครที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับเพราะถือว่าเป็นปีที่ทุกๆการเริ่มต้นของคุณล้วนสร้างความสำเร็จที่ดีให้แก่ชาวราศีพิจิกทั้งสิ้นเลยทีเดียวครับมาเริ่มต้นกันที่การงานของชาวราศีพิจิกกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในปี หกห้า นี้ในปี หกห้า นี้นะครับสำหรับการงานของชาวราศีพิจิกเป็นจุดที่จะมีโอกาสมีจุดพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเรียกได้ว่านะครับในช่วงจังหวะปี หกสี่ ที่ผ่านมาการงานของชาวราศีพิจิกมักจะต้องพบเจอกับจุดของความเป็นอุปสรรคและก็จุดของการเกิดปัญหาเจอความกดดันจากเพื่อนร่วมงานเจอลูกค้าที่งี่เง่าและเจอเจ้านายที่กดดันคุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับทำให้นะครับเป็นปีที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนความสำเร็จของคุณถูกดองเอาไว้ครับไม่เกิดความก้าวหน้าสักทีเกี่ยวกับด้านการงานของคุณหรือนะครับมีการถูกติฉินนินทากล่าวร้ายให้ทุกข์อยู่เรื่อยๆนะครับทำให้คุณทุกข์ใจเกี่ยวกับการงานมาโดยตลอดปี หกสี่ เลยทีเดียวครับแต่นะครับต้องบอกว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อุปสรรคปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการทำงานจะหมดออกไปแล้วนะครับโดยเฉพาะนะครับในสองช่วงเวลาคือวันที่ สามสิบ มีนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อพระราหูยกออกจากการเล็งลัคนาและในวันที่ แปด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อดาวพฤหัสเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนของปุตตะหรือเรือนแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมักจะทำให้ชีวิตของชาวราศีพิจิกสามารถสลัดทิ้งจากความทุกข์ต่างๆแทบจนหมดสิ้นและจุดที่สำคัญนะครับในปี หกห้า นี้นะครับจะเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกจะได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในด้านการงานนะครับทั้งมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสได้สร้างธุรกิจใหม่เกิดขึ้น รวมถึงนะครับใครอยากเปลี่ยนงานก็จะมีโอกาสได้งานที่ดีกว่าเดิมนะครับเป็นงานที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นแน่นอนครับนอกจากนั้นครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้โทษนะครับอยู่ๆก็จะกลับมาให้คุณอีกครั้งนั่นเองครับเพื่อนร่วมงานที่สร้างความอึดอัดกดดันอยู่ๆก็จะดีขึ้นนั่นเองทำให้นะครับในเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกจะมีจุดแห่งการพลิกผันจะมีจุดแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วล่ะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าคำทำนายนะครับในด้านการงานของคุณจะดีจริงหรือเปล่านะครับมันต้องดูองค์ประกอบในพื้นดวงชะตาของคุณเป็นหลักด้วยนะครับเช่นหากนะครับในปี หกห้า นี้นะครับพฤหัสของเจ้าชะตานะครับได้ทักษะเป็นกาลกินีจรก็เท่ากับว่านะครับจากควรดีนะครับหรือพฤหัสควรให้คุณอย่างเต็มที่อยู่ๆการงานจะเสียไปเลยเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าการเริ่มต้นอะไรก็มักติดขัดการเริ่มต้นอะไรก็มักส่งปัญหาเกิดขึ้นทำให้คำทำนายด้านดีๆแทบไม่ส่งผลอะไรเลยนั่นเองครับหรือนะครับหากพื้นดวงของใครนะครับมีดาวเสาร์หรือดาวกาลกินีตั้งรับอยู่ในภพเรือนปุตตะอันนี้แทนที่จะให้คุณอย่างเต็มที่กลับได้มาแบบโดนบั่นทอนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือเรียกว่าได้มาแบบเหนื่อยแบบยากและก็ต้องมีอุปสรรคฝ่าฟันก่อนนะครับจึงจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะครับต้องบอกว่าทุกๆคำทำนายว่าดีจริงหรือเปล่ามันต้องประกอบกันด้วยในเรื่องราวของพื้นชะตากรรมของเจ้าชะตามาเป็นองค์ประกอบในการทำนายด้วยนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกในปี หกห้า นี้กันบ้างนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าในปี หกห้า นี้นะครับสำหรับการเงินของชาวราศีพิจิกถือได้ว่าเป็นปีที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับเพราะว่าในปี หกสี่ ที่ผ่านมาต้องเรียกได้ว่าราศีพิจิกโดนพระราหูเข้ามาทำลายเล็งลัคนาเรียกว่ามีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่มีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินออกไปได้ตลอดเวลาเลยล่ะครับแต่ว่านะครับในปี หกห้า นี้สำหรับชาวราศีพิจิกด้านการเงินแล้วก็ต้องบอกได้ว่าคุณสามารถเก็บเงินได้อยู่แล้วนะครับเรื่องความวุ่นวายที่เกี่ยวกับรายจ่ายที่คุณไม่คาดคิดหรือรายจ่ายที่เข้ามาแบบที่คุณไม่คาดหวังนะครับอยู่ๆมันก็จะลดทอนลงไปหรือเรียกว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเงินที่บั่นทอนคุณนะครับก็จะน้อยลงไปนั่นเองครับและไม่เพียงแค่ชาวราศีพิจิกจะเก็บเงินอยู่เท่านั้นนะครับในปีนี้แต่สำหรับชาวราศีพิจิกในปีนี้เกี่ยวกับการเงินยังสามารถเพิ่มผลคูณทวีด้านช่องทางการหารายได้ใหม่ๆเข้ามาได้อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าในปี หกห้า นี้ชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสได้ช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตเกิดขึ้นหรือมีแนวโน้มนะครับในการสร้างเสริมรายได้พิเศษเข้ามาเกิดขึ้นนะครับทำให้การเงินของชาวราศีพิจิกในปี หกห้า นี้มีจุดของการเพิ่มผลคูณทวีให้การเงินของคุณนะครับมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนและก็เป็นผลนะครับด้านบวกบวกให้กับชาวราศีพิจิกมีจุดของการที่การเงินของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกในปี หกห้า นี้บ้างนะครับเรียกได้ว่านะครับในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับงานดีเงินดีแล้วความรักของชาวราศีพิจิกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการพ้นเคราะห์พ้นโศกอย่างแท้จริงอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับงานดีเงินดีความรักก็ดีอีกด้วยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าความรักของชาวราศีพิจิกถูกราหูครอบงำนะครับในระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาทำให้ความรักมีปัญหามากมายเกิดขึ้นเลยทีเดียวเรียกได้ว่าสร้างความปั่นป่วนหัวใจมาตลอดเลยนะครับในระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่านะครับหลังวันที่สามสิบมีนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปครับเมื่อพระราหูของคุณยกออกจากเรือนคู่ครองของคุณนะครับทำให้ความรักของคุณหลุดจากเงามืดเงาดำแล้วล่ะครับและมีแสงสว่างเข้ามาแทนนั่นเองทำให้ชาวราศีพิจิกมีสติกับความรักมากขึ้นทำให้ใครนะครับที่พ้นกับความรักไม่ได้สักทีก่อนหน้านี้อยู่ๆอยู่ในห้วงของความทุกข์ด้านความรักไม่สามารถหลุดพ้นจากปัญหาจะมีโอกาสที่คุณจะแก้ปัญหาและก็หลุดพ้นไปได้นั่นเองหรือใครนะครับที่ตัดใจกับคนรักที่ไม่ดีคนรักที่ทำให้คุณนะครับบั่นทอนหัวใจอยู่ตลอดไม่ได้สักทีคุณก็จะหลุดพ้นไปได้แล้วล่ะครับในปีหกห้านี้นะครับคุณก็จะพ้นจากความทุกข์สักทีหรือจะได้เจอกับคนใหม่ๆที่เข้ามาชีวิตทดแทนนั่นเองครับเรียกได้ว่านะครับใครที่เจอชีวิตคู่ที่ไม่ดีก่อนหน้านี้นะครับคนที่ไม่ดีจะออกไปจากชีวิตของคุณได้ด้วยเลยล่ะครับและการที่ดาวพฤหัสก็ให้คุณเช่นเดียวกันนะครับในการเริ่มต้นใหม่นะครับเรียกได้ว่ายิ่งส่งผลที่ดีกับชาวราศีพิจิกแบบทวีคูณเลยทีเดียวซึ่งนะครับต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกคนไหนนะครับคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะมักสุขสมหวังในเรื่องของการได้คนดีๆเข้ามาสู่ชีวิตทดแทนคนไม่ดีที่ออกไปจากชีวิตนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับยังส่งผลที่ดีมากๆให้กับชาวราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่นะครับเพราะจะทำให้คุณมีโอกาสสละโสดเกิดขึ้นได้และจะได้คนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตได้สูงเลยทีเดียวครับฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ลุ้นได้เจอความรักดีๆเกิดขึ้นได้เลยนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คุณจะได้เจอคนรักที่ดีๆนะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณประสบความสำเร็จในความรักได้สูงเช่นเดียวกันคู่รักต่างดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมีความรักที่ราบรื่นเกิดขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับตลอดทั้งปีเลยทีเดียวครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับต้องบอกว่าในปี หกห้า นี้ของชาวราศีพิจิกนับว่าเป็นปีที่สำคัญในการที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีสักทีครับและได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนั่นเองครับทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ของชาวราศีพิจิกนะครับนับว่าเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกจะได้เจอกับสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตมีความสำเร็จทั้งในเรื่องการงานมีความสำเร็จทั้งในเรื่องการเงินและก็ความรักเรียกได้ว่ามีจุดของความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยทีเดียวครับจึงนับว่านะครับในปี หกห้า นี้เป็นปีทองของชาวราศีพิจิกอย่างแท้จริงก็ว่าได้ครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับ จุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอด Line ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ